ถ้าอย่างนั้นมาดูถึงวิธีการรักษากันหน่อยดีกว่านะคะว่าที่บัลลวีศูนย์ธรรมชาติบำบัดมีวิธีการรักษายังไงคะ
ครับก่อนอื่นเราต้องวินิจฉัยก่อน
ค่ะ
นะครับโดยส่วนใหญ่คนไข้ที่นี่เนี่ย ผ่านการรักษาจากโรงพยาบาล นะฮะซึ่งเป็นการรักษาแบบแผนปัจจุบันเนี่ย เราไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดี แต่การ รักษาแบบปัจจุบันเนี่ยซึ่งคนไข้ล้นโรงพยาบาล นะแน่นอนไม่ได้ครับรับคำอธิบายมากนัก
ค่ะ
นะคุณกินยาไปนี้ก่อนคุณไปนี้ก่อนอีกเดือนนึงมาหานะโดยเฉพาะโรคเรื้อรังเดี๋ยวนี้เนี่ย3 เดือน 6 เดือนจะเจอกันทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็ต้องไขว่คว้าหรือค้นคว้าเอง นะลองผิดลองถูกเองนะอันนี้เป็นข้อเสียงั้นคนไข้ที่มาโดยส่วนใหญ่เป็นโรคเรื้อรัง
ค่ะ
นะ80% เป็นโรคเรื้อรังโรคเรื้อรังก็มีตั้งแต่เบาหวานความดันไขมันโรคอ้วน นะครับและอีกกลุ่มนึงก็คือภูมิแพ้ภูมิไวเกิน นะส่วนกลุ่มหลักของที่นี่ก็คือคนไข้มะเร็งทีนี้เวลาเราวางแผนการรักษาเนี่ยเราก็ เก็บข้อมูลคนไข้ก่อนว่าคุณมีตรวจอะไรมาบ้างนะครับ
ค่ะ
อย่างโรคยากๆพวกมะเร็งทั้งหลายเนี่ยมีผลตรวจชิ้นเนื้อผลตรวจอะไรต่างๆแล้วก็มะเร็งลุกลามไปไหนบ้าง
ค่ะ
นะแล้วก็วางแผนการรักษาใช่ครับ
ก็จำแนกวินิจฉัยก่อนว่า ผู้ป่วยเนี่ยมีโรคอะไรกันมาบ้างแล้วไปตรวจรักษากันมาขนาดไหนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นะ ใช่ครับ
ค่ะ
นะพอวางแผนการรักษาเนี่ยก็เข้าหลักเดิมก็คือ อาหารนะการออกกำลังกายหรือผมใช้คำย่อว่าอาหารกายกับใจ
อาหารกายใจ
หลักก็คือคุณต้องคุมน้ำตาลให้ได้ อะไรที่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงก็คือกลุ่มแป้งกลุ่มน้ำตาล กลุ่มผลไม้
ค่ะ
ซึ่งแป้งคนไทยกินข้าวนะฮะ
ยังไงก็ต้องมี
ยังไงต้องมีนะ
ค่ะ
คนไทยกินก๋วยเตี๋ยวนะส่วนน้ำตาลเนี่ยคุณอาจจะกินน้ำเชื่อมน้ำหวานหรืออาจจะกินผลไม้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนไข้เบาหวานเริ่มต้นเลยเจาะเลือดแล้วสูงเนี่ย ถ้าคุณคิดจะรักษาโดยการใช้อาหาร ต้องไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลไม่กินผลไม้อย่าไปคิดว่าทุกคนไม่สบายก็กินเหมือนกัน
กินเหมือนกันทานซุปเหมือนกันอะไรแบบนี้จริงๆแล้วแต่ละโรคจะต้องเลือกทานแตกต่างกันออกไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอาหารเป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องเน้นย้ำคนไข้สอนให้คนไข้ ที่นี่เราก็มีส่วนของที่เป็นอาหารที่ใช้เป็นตัวอย่างว่า ถ้าคนไข้มะเร็งเราบอกว่าไม่มีน้ำมันเราทำอาหารที่เป็นน้ำมันที่ไม่ใช้น้ำมันให้คนไข้ดูเช่น ผัดซีอิ๊วไม่ได้ใช้น้ำมันผัด นะครับหรือว่า กับข้าวที่ไม่มีน้ำมันที่กินได้อร่อยด้วยมีอะไรบ้างนะครับก็เป็นตัวอย่างให้คนไข้สามารถเลือกได้นะครับในกลุ่มของกาย
ค่ะ
เราก็เน้นการออกกำลังกายที่ถูกต้อง นะใช้คำว่า aerobic exercise
ค่ะ
นะซึ่งก็มีคำจำกัดความว่า เราต้องออกกำลังกายให้หัวใจเต้นเร็วให้มากพอสมควร
อืม
นะต้องขยันทำสม่ำเสมอทุกวัน แล้วระยะเวลาของการทำแต่ละครั้งให้นานพอเช่น 15-45 นาทีเพราะว่าอย่างในคนแก่หรือว่าในคนที่ข้อสึกข้อเสื่อม เดินสายพานเดินลู่ก็ปวดเข่านะหรือน้ำหนักตัวไม่ไหวการลงน้ำเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่น้ำช่วยพยุงตัวทำให้เขาสามารถทำได้ง่ายขึ้นไม่เจ็บปวดไม่บาดเจ็บ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไฮโดรแอโรบิกเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของความแตกต่างเป็นเรื่องของประโยชน์ของการออกกำลังกายพอมาถึงใจเนี่ย เราก็จะใช้หลายๆรูปแบบเช่นการฝึกการผ่อนคลายนะครับการใช้ดนตรีบำบัดนะครับการฝึกหายใจนะครับการ ฝึกชี้โครงฝึกโยคะ ซึ่งสองอย่างนี้เนี่ยก็เป็นการ ยืดหยุ่นตัวพร้อมกับการฝึกใจฝึกหายใจด้วยนะครับแล้วก็มากกว่านั้นก็คือการฝึกสมาธิ
ค่ะ กุ๊กไก่ได้ยินมาว่าที่บรรลวีมีวิธีการรักษาแบบฝังเข็มด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้ธรรมชาติบำบัดวิธีการทางธรรมชาติบำบัดที่ใช้ในการรักษาเนี่ย นอกจากการปรับเปลี่ยนอาหารออกกำลังกายทำสมาธิหรือว่าฝึกจิตแล้วเนี่ย ทางธรรมชาติบำบัดยังมีอย่างอื่นเช่น การฝังเข็ม นะครับการใช้โฮมีโอพาธีการนวดผ่อนคลายนะครับนี้การฝังเข็มเนี่ยพวกเราก็มี เรียนฝังเข็มมาจากอย่างคุณหมอที่คุณหมอบรรจบคุณหมอลิตาที่บุกเบิกมาเนี่ยก็เรียนจากเมืองจีนนะครับผมก็อบรมจากเมืองจีนนะครับก็สามารถฝังเข็มได้การรักษาฝังเข็มเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถรักษาตามมาตรฐานที่ทางประเทศจีนสอนซึ่งเป็นการสอนให้กับแพทย์ทั่วโลก นะเขาก็มีหลักสูตรสำหรับทั่วโลกนะครับทางประเทศไทยเองเนี่ยก็มีประสานงานกับทางประเทศจีนมาสอนฝังเข็มที่เมืองจีนที่เมืองไทยนะกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้นำ นะครับ การฝังเข็มรักษาโรคสำหรับ กลุ่มโรคต่างๆที่สามารถใช้การฝังเข็มรักษาเนี่ยก็มีระบบต่างๆเช่นระบบปวดของกล้ามเนื้อและข้อนะพวกปวดข้อปวดกล้ามเนื้อทั้งหลายอย่างเช่นคนทำงานออฟฟิศ นะ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้คีย์บอร์ดใช้เมาส์นะครับมีปวดบ่านะครับกล้ามเนื้อเกร็งตรงมือนี่
อืมจริงค่ะจริง <chuckles>
นะครับพวกนี้ไปนวดยังไงก็ช่างกินยาแก้ปวดยังไงช่างก็ไม่หายการฝังเข็มเหมาะที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าการฝังเข็มก็อาจจะมีความเจ็บปวดบ้างนิดหน่อยนะเข็มปักเข้าตัวแต่ว่า
อืม อืม <chuckles>
ไม่มียาในเข็ม นะครับเข็มก็เป็นเข็มเปล่าๆนะเพียงแต่ว่าโดยหลักการของการฝังเข็มเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายเรามีจุด เขาเรียกว่าเป็นจุดฝังเข็มหรือจุดลมปราณ นะครับถ้าอ่านหนังสือจีนดูหลังกำลังภายในก็จะรู้ มีจุดซึ่งเป็นจุดที่สามารถติดต่อเชื่อมโยงกับอวัยวะภายในได้
ค่ะ
นะครับก็จะใช้จุดเหล่านั้นเนี่ยมารักษา นะครับ
สำหรับวิธีการทำธรรมชาติบำบัดเนี่ยเราจะมีกิจกรรมกันตั้งแต่7 โมงเช้าแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ในคนไข้ที่เป็นโรคที่หนักๆอย่างเช่นโรคมะเร็งเบาหวานหรือโรคอ้วนที่เยอะๆเนี่ย ถ้าให้เขาไปทำเองได้ เขาไม่มีเวลามาเนี่ยก็โอเคก็เราก็แนะนำทำตามแต่เราก็มีลักษณะของกิจกรรมที่เป็นคอร์สซึ่งสำหรับเหมือนกับเข้าโรงเรียน
ค่ะ
นะฮะ เนื่องจากโรคเหล่านี้เป็นโรคเรื้อรังนะรักษากัน3 ปี 5 ปี หรือบางโรครักษาตลอดชีวิตเนี่ย ถ้าคุณเรียนสักหนหนึ่งให้รู้จริงรู้แตกฉานแล้วคุณสามารถไปต่อยอดเอง คนไข้หลายคนที่มาผ่านคอร์สของเราเนี่ย แล้วสามารถไปต่อยอดเองได้นะฮะสามารถที่จะให้คำแนะนำรักษากับญาติพี่น้องตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องมาถึงเรา
ค่ะ
ก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราทำเนี่ยซึ่งเป็นรูปของคอร์ส10 วันเนี่ย เราจะเริ่มที่ 7 โมงเช้าเพราะว่า กิจกรรมแรกที่จะทำก็คือชิกง
ค่ะ
นะสมาธินะพลังน้ำที่ทำเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับ กายและจิต นะกายและจิตเนี่ยถ้าตื่นเช้าเราทำเนี่ย ยังไม่มีอะไรคลื่นอะไรที่มารบกวนให้สมองวุ่นวาย ก็จะค่อนข้างง่าย
คุณหมอคะถ้าเกิดกุ๊กไก่อยากจะมาร่วมทำกิจกรรมธรรมชาติบำบัดเนี่ยกุ๊กไก่จะสามารถมาได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับช่วงนี้เราก็มีกิจกรรมที่เป็นคนไข้คอร์สอยู่เนี่ย คุณกุ๊กไก่ก็สามารถมาได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากใส่ชุดที่สบายนะไม่ตึงไม่รุ่มร่ามนะฮะแล้วก็เตรียมชุดว่ายน้ำมาชุดหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับ รองเท้าอาจจะเอารองเท้ากีฬามาสักคู่หนึ่งเผื่อมาใช้กับเครื่องอุปกรณ์นะครับรองเท้าแตะที่นี่มีผ้าเช็ดตัวสบู่แชมพูมีนะครับก็มาตั้งแต่7 โมงเช้านะเราจะมีเจ้าหน้าที่นักวิทยาศาสตร์กีฬา มีหมอมาอยู่ดูแลคนไข้ตั้งแต่7 โมงเช้า
แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลดีๆนะคะวันนี้ค่ะกุ๊กไก่ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมเกียรติอัครศรีประภัยนะคะนายแพทย์ประจำบรรวีศูนย์ธรรมชาติบำบัดค่ะที่มาร่วมพูดคุยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ